นัวเลิกขนาดพี่น้องเลย แซ่บๆครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำไข่หมึกพี่น้องลงทะเลครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยตำไข่หมึกครับผมแซ่บๆเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดกหอมๆครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับแซ่บๆน้ำหนุ่มสกลครับผมก่อนที่ไปเบิ่งคลิปพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องกดติดตามให้หนุ่มสกลเด้อครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามของพี่น้องเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมมาพี่น้องบาดเนี่ย แซ่บๆน้ำกันครับขออนุญาตลงมือพี่น้อง ผักแกมได้มื้อนี้เป็นแตงคือเก่าครับผมแล้วก็ ผักเน่าพี่น้องถั่วหน่อยนึงพี่น้องแล้วก็ผัก ผักผักกาดครับผม ในแคบหมูมานำหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆน้ำกันครับผมขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งสักคำเบิ่งพี่น้อง อืม อืม เขาทาพี่น้อง หนึบๆเลยครับ อืม อืม พี่น้องครับ ได้การหาพี่น้อง แนะนำให้พี่น้องไปลองเลยครับเมนูนี่ แซ่บครับพี่น้อง มันแบบกรึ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 บ ไข่หมึกไหมพี่น้อง มันใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง หืม พี่น้องเอ้ย กูอยากสิบอกเลยพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ หืม ปาดจวดดีๆพี่น้อง สดน้ำน้ำ หืม ใส่เป็นขอเลยพี่น้อง หืม คักครับพี่น้องคัก นัวนัวครับผม นัวนัวครับพี่น้องนัวนัวครับ อืม อืม แตงกรอบดีครับพี่น้อง อ่า เผ็ดพี่น้องเอ้ยบัน จวดจวดจังสิแม่ จังซวงพี่น้อง บรรยากาศร้อนๆจังสิใส่ตำเผ็ดๆไปเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย กึบกึบดีกระโดดพี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับ คำยังไงครับ อืม ไปนัวครับพี่น้อง ดูท่อนนิ้วครับพี่น้องนัวอะไร อืมพี่น้องเอ้ย มาเลยครับบุไรบ้านกินมากินน้ำผมนะครับ แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ว่างเว้นจากงานจากการมากกัน จัดให้พี่ให้น้องเบิ้งคือเก่าครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้ว มีปัญหาครับพี่น้องครับ มีเวลาก็จัดให้บ่มีเวลาก็จัดให้คือเก่าครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องเลยเด้อครับเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ อืมพี่น้อง แซ่บดีเลยครับ อืม แซ่บครับพี่น้องครับ คำใหญ่ๆพี่น้องเลย อืม อืม มันมีหนามด้วยพี่น้องไอ้พักกันนี่ ระวังเลยครับเวลากินกันเลย อย่ากินแบบผมด้วยครับ อืมพี่น้องมึง ไข่มันร้อนใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเลย อืม อืม นัวขนาดพี่น้องปลาแดกอะไรครับ โอ้ นัวแท้พี่น้องเลย อืม รายการพี่น้องเมนูนี่ครับ หืมเหงื่อแตกพี่น้องเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับคือเก่า นัวอีกพี่น้อง อืม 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 นัวเลิกขนาดพี่น้องเลย แซ่บๆครับผม ปลาห่อนในบาทนี่พี่น้องเอ้ย เอาครับ อิ่มครับพี่น้องครับบาทในสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังคือเก่าครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วกับมักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลคนโก้ได้เด้อครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับหนึ่งแชร์หนึ่งการติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลครับผมพี่น้องครับการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะ พี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามเนาะครับเนาะผู้ใดบ่ทันติดตามก็ติดตามได้เด้อครับผมเอามื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม